พุทธวจนะ อานิสงส์แห่งการให้ทาน ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการให้ทานห้าประการนี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ 1. ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก 2. สัปปุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทาน 3. เกียรติศัพท์อันงามของผู้ให้ทานย่อมขจรไปทั่ว 4. ผู้ให้ทานย่อมไม่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์ 5. ผู้ให้ทานเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย นี้แลอานิสงส์แห่งการให้ทานห้าประการ ผู้ให้ทานย่อมเป็นผู้รักของชนเป็นอันมาก ชื่อว่าดำเนินตามธรรมของสัปปุรุษ สัปปุรุษผู้สงบ ผู้สำรวมอินทรีย์ ประกอบพรหมจรรย์ย่อมคบหาผู้ให้ทานทุกเมื่อ สัปปุรุษเหล่านี้ย่อมแสดงธรรม เป็นที่บรรเทาทุกข์ทั้งปวงแก่เขา เขาได้รับทราบชัดแล้ว ย่อมเป็นผู้หาอาสวะมิได้ ปรินิพพานในโลกนี้ กราบสาธุธรรมคำของพระศาสดา กราบสาธุเจ้าค่ะ